ทำไมเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์สิวอย่างเดียวโดยที่ไม่ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นร่วมด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยปัญหาหนึ่งก็คือจะมีเชื้อจุลินทรีย์อะค่ะจะเป็นแบคทีเรียหรือเป็นยีสต์นะคะที่อยู่บนผิวเราหรืออยู่ในรูขุมขนนะคะมันก็จะ มีข้อห้ามกับการใช้กลุ่มพวกสารโปรตีนหรือว่าอะไรที่มันเป็นวิตามินบางอย่างที่มันจะส่งเสริมให้จุลินทรีย์เติบโตเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยหลายๆผลิตภัณฑ์หรือว่ารวมทั้ง UMix ด้วยก็คือต้องดูแลปัญหาสิวให้เบาบางลงไปก่อนถึงจะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นเพิ่มเติมหรือว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลริ้วรอยหรือผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลเรื่องขาวกระจ่างใสเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าหลายคนบางทีไปหาคลินิกหมอเนี่ยหมอก็บอกเหมือนกันว่าห้ามใช้ครีมนวดหรือว่าห้ามใช้บำรุงอื่นๆเนื่องจากว่าคือเวลาที่เขาไปตรวจแล้วเนี่ยพบว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในรูขุมขนของเราเนี่ยเป็นแบคทีเรียเขาอาจจะจ่ายยาที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเป็นสิวผิดปกติเป็นสิวยีสต์อย่างเงี้ยคือจะเป็นสิวที่ไม่ค่อยเป็นสิวที่ปกติทั่วไปก็อาจจะใช้ antibiotic ที่มีความพิเศษขึ้นไปแล้วก็ต้องบอกว่าคือถ้าสิวยีสต์ก็เป็นสิวที่รักษายากกว่าสิวแบคทีเรียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีความเฉพาะเจาะจงอยู่ในเรื่องของการรักษาสิวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาสิวนะคะก็ควรที่จะดูแลปัญหาสิวให้จบก่อน